ใช้กล้องหรือว่าใช้มือถือไลฟ์สดนำส่งดีกว่ากัน ในการไลฟ์สดของทีมงาน LJ ไม่มีใครใช้กล้องเลยค่ะ เพราะว่า 1 ค่ะ ต้นทุนสูงนะคะ 2 เราไม่สามารถที่จะใช้กล้องในการไลฟ์สดระยะยาวได้ เพราะฉะนั้นนะคะ การนำส่งเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวเลยนะคะทำไมเขาถึงจะใช้กล้อง เพราะว่าสินค้าที่จะต้องมีความน่าเชื่อถือนะ อย่างเช่น ขายพวกการจัดแสงจัดฉากนะคะ แต่ว่าสำหรับแม่ค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้านะคะ หรือว่าขายรองเท้าหรือว่าขายสกินแคร์สามารถที่จะใช้มือถือก็ออกมาไลฟ์สดได้แล้วค่ะ ความรู้ดีๆมีอยู่เพียบ แต่ว่าความรู้สำหรับวงใน TikTok มีช่อง LJ Cherry Live Creator ผู้ปั้นนักไลฟ์สดแห่งแรกของประเทศไทย ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วมีคอมเมนต์อะไรสามารถสอบถามมาได้เลยค่ะ
ชอบคลิปดีๆเกี่ยวกับการสร้างรายได้จากไลฟ์สดจริง ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนกดติดตามไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะได้ live script inbox มาได้เลย